ปากเปลี่ยน หน้าเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนเป็นยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ จริงๆ น้องพันธุ์เนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักนะครับ หน้าตาดีนะครับ แต่ปากหนามากครับ แล้วโดนบูลลี่สมัยเด็กๆ ตอนยิ้มนะครับ ปากปลิ้นออกมานะครับทำให้ปากมันดูหนาขึ้นตอนยิ้มด้วย แล้วปากเหมือนก้นเด็ก ให้ลองสังเกตดีๆถึงแววตาของน้องด้วยนะครับ ตาน้องเนี่ยดูไม่มั่นใจ ดูมีความกังวล ทั้งหมดทั้งปวงก็เกิดจากปมในใจครับที่เคยโดนเพื่อนล้อสมัยเด็กๆ โดนเพื่อนบูลลี่สมัยเด็กๆว่าปากหนา ปากกุนเชียงหรือปากใหญ่ ก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยหมอจะมีการออกแบบแล้วก็คุยกับคนไข้ก่อนเสมอนะครับสำหรับเคสนี้บางท่านอาจจะเห็นว่าหมอตัดเยอะจังหรือบางทีดูปากเหมือนนกเลย จะเป็นมาสด้าหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเคสของน้องพันธุ์เนี่ยก่อนทำเป็นคนที่ปากยุ่ยแล้วก็หนาอยู่แล้วครับปากลักษณะแบบนี้จะคืนรูปหรือกลับมาเป็นทรงเก่าได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมอเลยต้องตัดเผื่อไว้ครับหลังทำทันทีครับให้สีหน้าของน้องเนี่ยบอกผลลัพธ์เลยแล้วกันนะครับน้องดูตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับสังเกตเลยนะครับว่าปากจะมีความบางลงพอดีขึ้นหลังผ่าตัดวันที่3นะครับน้องอัปเดตส่งรูปกลับมาให้ดูนะครับปากก็เริ่มเห็นเป็นทรงนะครับส่วนที่เห็นอาจจะดูเหมือนปิดปากไม่สนิทเป็นเรื่องปกตินะครับประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มปิดปากได้สนิทมากขึ้นนะครับและนี่คือน้องพันธุ์คนเดิมนะครับแต่เป็นตอนที่ปากแผลหายสนิทแล้วจะสังเกตเลยว่าทรงกระจับก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าชัดเวอร์จนเกินไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มาทดแทนก็คือปากเนี่ยดูบางลงละมุนขึ้นจากปากที่หนาเป็นไส้กรอกแบบนี้นะครับและที่สำคัญก็คือน้องเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ เพื่อนๆเนี่ยเลิกบูลลี่เลิกล้อเลย
ล่าสุดนะครับคลิปใน TikTok มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเยอะมากเลยนะครับตามนี้เลย